คุณคงกฤษ ฉัตรมาลีรัตน์ตามด้วย ท่านประกอบรัตนพันธ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายคงกฤษ ฉัตรมณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคภูมิใจไทย ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณ ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ท่านได้นะครับเสนอญัตติตรงนี้เรื่องนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินหมดสัมปทานที่ดินบุกรุกป่านะครับที่หมดสัมปทานและก็ยังมีที่ดินทำกินหลายๆที่นะครับที่มีปัญหาของทั่วทุกประเทศนะครับต้องขออนุญาตแต่ในส่วนของผมเองนะครับในฐานะของ จังหวัดระนองนะครับแล้วก็สสภาคใต้นะครับต้อง ขอนำเรียนว่านะครับในส่วนของภาคใต้เนี่ย เป็นพื้นที่ทำกินนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในติดเขตป่าเกือบทั้งหมดนะครับเกือบทุกจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดระนองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขตติดป่าเลนติดเขตกรมป่าไม้ติดเขตอุทยาน นะครับในส่วนนี้ครับผมขออนุญาตว่าเรื่องนี้มีการแก้ไขมาโดยตลอดซึ่งสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็ได้ดูแลในพื้นที่เขตนะครับของ เขตกรมป่าไม้ซึ่งวันนี้ได้นะครับโอนให้กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นผู้ดูแล ซึ่งในส่วนนี้นะครับขออนุญาตว่าในส่วนของที่ดินทำกินของอบจ.ที่เคยเช่ากับ ป่าไม้หรือเคยเช่ากับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประมาณเนื้อที่ประมาณ580ไร่ซึ่งในส่วนของอบจ.ได้ดูแลประมาณ484ไร่ในส่วนนี้ผมได้เคยปรึกษาหารือนะครับ1ครั้งนะครับ เมื่อวันที่18ธันวาคม 2562 และได้ยังมีการอภิปราย ในส่วนของที่ดินทำกินปัญหาต่างๆเมื่อวันที่30มกราคม2563นะครับแล้วก็มีการส่งเรื่องนะครับไปให้ในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาหารือและพิจารณาก็ได้รับการแก้ไขในส่วนของจังหวัดระนองเกิดขึ้นมา ในส่วนของจังหวัดระนองนี่เห็นว่าควรที่จะให้นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือกันก็ได้รับคำตอบนะครับจากทางคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินซึ่งทราบมาว่าน่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวรวุฒิศิลปะอาชา ท่านก็ได้มีความเห็นว่าควรที่จะให้เพิกถอนนะครับเพิกถอนป่าในส่วนนี้ ให้ทางกรมธนารักษ์เป็นผู้ดูแล และก็ให้ทาง ประชาชนนะครับได้ทำสัญญาเช่ากับธนารักษ์แต่ในส่วนนี้นะครับพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นั่นคือการเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองหัวเขียวและป่าคลองเกาะสุยพื้นที่ทั้งหมด524ไร่ท่านประธานครับในส่วนนี้คือแค่ส่วนเล็กน้อยประมาณแค่ 10% แต่ในส่วนอีก 90% นั่นคือพื้นที่ที่ติดป่าชายเลนเกือบทั้งหมดที่ยังไม่มีในการสัญญาเช่าและก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ไม่ได้เป็นป่าแล้วนะครับเป็นพื้นที่มีประชาชน ไม่ว่าจะทำที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะทำประมงหรือทำธุรกิจต่างๆซึ่งวันนี้ทราบมาว่าวันนี้ประชาชนกลุ่มนี้เดือดร้อนครับท่านประธานเหตุเพราะอะไรฮะเพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายของทางทะเลของทางประมงข้อกฎหมายของกรมป่าไม้ข้อกฎหมายสิ่งต่างๆของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ออกมาทำให้ประชาชนเดือดร้อน วันนี้นะครับท่านประธานและมาเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโควิดอีก ทำให้ประชาชนในกลุ่มนี้แทบจะไม่มีรายได้แทบจะดูแลลูกน้องดูแลลูกหลานของท่านไม่ได้แล้วนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับท่านสมชายฝั่งชลจิตนะครับต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นสสท่านหนึ่งที่เคยลงพื้นที่สำรวจนะครับกับท่านสาธิตวงศ์หนองเตยที่จังหวัดชุมพรและก็นำปัญหาของภาคใต้มาโดยตลอดนะครับในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ท่านทราบถึงปัญหาดีของภาคใต้และผมขอนำเรียนว่า ประชาชนนะครับไม่ได้บุกรุกป่านะครับถ้าบุกรุกป่าเนี่ยผมว่าประชาชนคงอยู่ไม่ได้แล้ววันนี้ประชาชนเนี่ยอยู่กับป่ามาโดยตลอดพอฟังเสียงจากกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าเราอยู่กันมาอยู่กันไปไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวหน่วยงานภาครัฐจะกลับมาแก้ไขให้จะกลับมาดูแลให้แต่วันนี้ยังไม่ได้รับการดูแล ทราบมาว่าเรื่องพวกนี้ได้เสนอให้กับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติคทช.แต่ก็ยังไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขต้องขอนำเรียนว่าสิ่งต่างๆที่ผมได้นำเรียนเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆนะครับผม ไม่ได้จะมาร้องเรียนหรือจะมาเรียกว่าวันนี้รัฐบาลไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือเยียวยาแต่วันนี้อยากให้รีบดำเนินการนะครับถ้าเบื่อรีบดำเนินการแล้วเนี่ยประชาชนก็จะได้มีรายได้จะได้มาดูแลครอบครัวของเขาและมาสร้างนะครับจังหวัดของเขาให้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น จะทราบมาว่าวันนี้นะครับจังหวัดระนองก็เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์จังหวัดหนึ่งที่สามารถได้เชื่อมต่อกับฝั่งอ่าวไทยนั่นคือฝั่งอันดามันและระนองก็จะรู้ว่าฝั่งอันดามันมีจังหวัดระนองมีจังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่จังหวัดตรังนะครับจังหวัดสตูลและหลายจังหวัดนะครับที่จะทำงานร่วมกันได้และสามารถเชื่อมต่อในเรื่องกับยุทธศาสตร์ของ SEC ได้ แต่วันนี้ติดปัญหาในเรื่องเกิดที่ดินเช่าอบจ.มั่งที่ดินเช่าของกรมป่าไม้บ้างที่หมดสัญญาหรือแม้แต่ที่ดินเช่าที่อยู่กันมาโดยตลอดแม้แต่กรมเจ้าท่าที่ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการออกระเบียบแต่ว่าวันนี้ผมทราบมาว่าวันนี้ในส่วนของกรมเจ้าท่าไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่ติดอยู่ที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งวันนี้ประชาชนอยู่กับป่ามาโดยตลอดต้องขอนำเรียนว่าผมเข้าใจประชาชนดีและเข้าใจหน่วยงานภาครัฐดีว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยคือเราทำเพื่ออยู่ด้วยกันได้แต่วันนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมและพัฒนาร่วมกันจะทำให้เราได้เดินไปด้วยกันได้และทำให้ประชาชนได้มีความสุขและมีการพัฒนาต่อไปแล้วก็ทำให้ประเทศชาติของเรานะครับไม่ต้องมีผลกระทบในสิ่งต่างๆกลับมาในอนาคตต้องขอขอบคุณท่านประธานและขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติมากนะครับที่ได้เสนอญัตตินี้ขึ้นมาถ้าเกิดมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการตั้งคณะกรรมการวิสามัญหรือส่งให้คณะกรรมการสามัญก็ผมก็ขอฝากในเรื่องนี้ด้วยว่าขอให้ฝากของจังหวัดระนองในเรื่องของที่ดินเช่าที่ยังติดปัญหาอยู่ครับขอกราบขอบคุณท่านประธานมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่าน